ดีใจมากครับ เพราะว่านี่เป็นรางวัลแรก
ตอนแรก
เลยที่ ที่ตั้งแต่มาทำแบบนี้ แล้ว พอย้ายมาอยู่กับอัพจีแล้วมาทำเป็นวงเนี่ยกดดันมาก มันก็เหมือนกับต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยทุกคนยังใหม่ก็อันนี้ถือว่าเป็นเป็นกำลังใจแล้วก็แรงใจที่ดีมาก
อืม อ่ะ เพราะพวกเราก็กดกันมันเหมือน ดีใจกับรางวัลแรกของโน่นะ ในเพลงที่
ๆครับ
ร็อกแห่งปีประทับใจมากนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้ก้าวหน้าในเส้นทางดนตรี
ครับ
ทั้งวง The Dust ด้วย
ครับ
นะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอให้เพลงดังๆดังๆมากค่ะ
อ่าขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ดีใจมากค่ะ ที่ได้มามอบรางวัลนี้ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ช่วยกันโหวตมาค่ะ แล้วก็ภูมิใจกับรางวัลนี้มาก เพราะว่าเป็นรางวัลที่แบบ อัลบั้มร็อกครั้งแรกของโตโน่เขาค่ะ อยากให้โตโน่แบบ มีผลงานที่ดีๆ ให้แฟนคลับได้ภูมิใจกันค่ะ และขอบคุณ G-Member ค่ะ ที่มีการให้มอบรางวัลกับแฟนคลับกับศิลปินค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ความรู้สึกเอ่อภูมิใจมากๆนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆเลย คือนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มารวมวงกัน แล้วก็ได้มาทำเพลงกับอัพจี นี่เป็นเพลงแรกในชีวิตของวงเราคือเพลงบ้าคิดถึง เอ่อรู้นะครับว่าพวกเรายังใหม่มาก แล้วก็ยังไม่เก่ง แค่ตอนแรกที่รู้ว่ามีชื่อเข้าชิงร่วมร่วมกับวงไอดอลของพวกเราอีกเยอะแยะเลย เราก็รู้สึกดีใจแล้วนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ เอ่อแฟนๆ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลือกแล้วก็รักที่จะโหวต หมดเงินหมดทองโหวตมานะครับ <laughs> เรา เรารู้สึกว่า เอาตามความรู้สึกจริงนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเป็นหนี้บุญคุณ <laughs> นะครับ ยิ่งทำให้รู้สึกว่า มักง่ายไม่ได้เลยกับผลงานที่จะทำออกมาให้กับคนได้ฟัง ขอบคุณ G-Member สำหรับทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเวลาที่มาสัมภาษณ์พวกเราหรืออะไรที่ผมชอบพูดว่า G-Member อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> วันนี้ได้มารับรางวัลของ G-Member <laughs> คือดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณ Gmember มากๆที่สนับสนุนผมมาตลอดนี่เป็นพลังแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆที่พวกเราได้รับขอบคุณแทนวงขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ความคิดถึงมันซุกซนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้